ผมคิดว่ายุบนะเพราะว่าเขาเซตกันมาขนาดนี้แล้วอะถ้าไม่ยุบอะผมว่าปาฏิหาริย์ ชนชั้นนำยังไงก็มองว่าพรรคเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาไม่พึงประสงค์ถ้ายิ่งเขาสามารถเอาออกจากวงการในพื้นที่ทางการเมืองได้ในกลุ่มที่ elite เดิมมองว่าเป็นอันตรายโอ้นั่นนะฮะมันตามที่เขาต้องการเหมือนผีในทางการเมืองอะที่ยังไงก็แล้วแต่เขาต้องถูกสกัด14ล้านเสียงตรงนี้มันมีความหมายสำหรับประชาชนนะแต่มันกลับเป็นสิ่งที่เขามองว่า14ล้านแล้วไงก็กูจะไม่เอาสักอย่างมันก็กลายมาเป็นการสู้กับ250เสียงที่เกิดขึ้น เขาเซตกันเรียบร้อยแล้วว่าสิ่งนี้มันคือล้มล้างการปกครองแน่นอนครับชงสว่านเจี๊ยบแบบนี้การ เตรียมยุบพรรคต้องเกิดขึ้นเป็น step แน่นอนมันทำให้เกิดการมองว่าจากนี้ไปเนี่ยการเมืองไทยเนี่ยมันถูกเปลี่ยนมาตรฐานหรือการ set something เพื่อให้เรารู้สึกว่าของชิ้นนี้กฎหมายฉบับนี้มันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถพูดถึงได้อีกต่อไป เอาจริงๆผมไม่ค่อยแปลกใจกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับ กองเชียร์ของคุณพิธากับพรรคก้าวไกลอาจจะรู้สึกว่าการที่คุณพิธาได้สถานะสสคืนเนี่ยมันก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะแต่เอาเข้าจริงแล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้ถ้ามองในแง่หนึ่งเนี่ยคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยผมเห็นด้วยกับคุณชัยธวัฒน์เขาบอกว่ามันจะทำให้เกิดการ set standard ของมาตรฐานใหม่ วันนี้ เป็นการสะท้อนถึงครับว่าเฮ้ยถ้าเราพูดถึงเรื่องนี้มันเท่ากับล้มล้างการปกครองไปเลยเหรอ แล้วหลายๆอย่างที่พรรคเสนอไปเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วถ้าเราไปดูแนวนโยบายหาเสียงหรือการที่พรรคบางพรรค นะฮะในการพูดถึงใช้คำว่าแก้ไขมาตราที่เขาร่วมหัวจมท้ายกันก่อนที่เราจะเกิดการตั้งรัฐบาลเนี่ย มันก็ทำให้เกิดการตั้งคำถามว่าแล้วถ้าพรรคนี้โดนแล้วพรรคอื่นๆที่มีแนวนโยบายใกล้เคียงกันจะมีชะตากรรมเดียวกันหรือเปล่าแต่ สิ่งที่เกิดขึ้นอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเราใช้ว่าการเซาะกร่อนบ่อนทำลาย โดยการที่มีการพูดถึงการแก้ไขกฎหมายฉบับหนึ่งซึ่งมันไม่ได้โยงไปถึงเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรงเท่ากับคำว่าล้มล้างการปกครองเนี่ยในอีกทางหนึ่งถ้ามีการใช้คำว่าการอ้างถึงสถาบันเบื้องสูงในการหาเสียงโดยอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้เป็นการพูดถึงการให้ร้ายดูหมิ่นเช่นการที่คุณเอามาเป็นการบอกว่าพรรคนี้จะยึดโยงกับสถาบันกษัตริย์พรรคนี้จะแสดงความจงรักภักดีเอ้าก็แปลว่าดึงพระองค์ท่านเข้ามาหรือเปล่าเราจะสามารถตีความได้ไหมมันทำให้เกิดการมองว่าจากนี้ไปเนี่ยการเมืองไทยเนี่ยมันถูกเปลี่ยนมาตรฐานหรือการ set something เพื่อให้เรารู้สึกว่าของชิ้นนี้กฎหมายฉบับนี้มันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถพูดถึงได้อีกต่อไปครับเพราะมันคือความหวาดกลัว คือความหวาดกลัวใดๆก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นที่พอมีการแตะต้องคำว่าสถาบันกษัตริย์มีการพูดถึงว่ามาตรา 12 เรากำลังเหมือนถูกปลุกผีบางอย่างเพื่อสร้างความหวาดกลัวว่าถ้ามีการแตะตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ชนชั้นนำที่เขาอาจจะมีความจงรักภักดีมีความยึดโยงหรืออาจจะมีผลประโยชน์บางอย่างนะครับซึ่งเราไม่อาจปฏิเสธได้เนาะเพราะว่าเรื่องเครือข่ายชนชั้นนำเองเนี่ยที่เขาอิงกับสถาบันกษัตริย์นี่มันมีมานาน ดังนั้นใครก็แล้วแต่ที่เข้าไปแตะหรืออาจจะแตะโดยอ้อมเช่นไปประกันตัวมันก็จะถูกหลอมมาเป็นกลุ่มเดียวกันที่กลายเป็นส่วนเดียวกันและความหวาดกลัวที่มันมีเนี่ยมันก็เลยทำให้คนพวกนี้ต้องพยายามทำอะไรสักอย่างเพื่อจัดการฝ่ายนี้โดยปริยายซึ่งผมไม่แปลกใจหรอกต่อให้วันนี้มันไม่มีกฎหมายมารองรับแต่เขาก็จะหาทางเบี้ยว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 ไปถึงตรงจุดนี้ได้หมดครับ ผมว่าตกที่นั่งลำบากจริงๆไม่ได้เพิ่งตกหรอกจริงๆเขาก็ตกละถ้าใช้คำง่ายๆนะเขาคือสิ่งแปลกปลอมที่โผล่ขึ้นมาโดยที่ไม่มีใครตั้งตัวก็ต้องยอมรับนะฮะรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยก็ถูกดีไซน์มาเพื่อป้องกันพรรคหนึ่ง แต่พอพรรคนี้เกิดและเติบโตเติบโตและตายตายและเกิดใหม่และตายปุ๊บเนี่ยแข็งแรงกว่าเดิมวันนี้ เขาก็เลยกลายมาเป็นเหมือนผีในทางการเมืองอ่ะที่ยังไงก็แล้วแต่เขาต้องถูกสกัด นะผลสัมฤทธิ์ที่สำคัญเนี่ยทุกท่านก็จะเห็นจากการตั้งรัฐบาลแล้วแหละจากคนที่คุณเคย จะต้องเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีตามระบอบประชาธิปไตยปกติเลยระบอบรัฐสภาแต่คุณไม่มีโอกาสนั้นด้วยซ้ำไปนะครับในการส่งไม้ต่อใดๆก็แล้วแต่แต่เราก็เห็นได้ว่าความต่อเนื่องเนี่ย มันก็เกิดการรวมกับกลุ่มอำนาจเก่ากับกลุ่มอำนาจใหม่แล้วก็มีความพยายามในการทำให้พรรคนี้ตกให้ลำบากทั้งในสภาเอ่ยนะฮะหรือแม้แต่ในพื้นที่สื่อผมว่ายังไงมันก็เป็นความตก เขาเรียกตกให้ลำบากมายาวๆยิ่งตอนนี้พอเขาเซตกันเรียบร้อยแล้วว่าสิ่งนี้มันคือล้มล้างการปกครองแน่นอนครับชงสว่านเจี๊ยบแบบนี้ การ เตรียมยุบพรรคต้องเกิดขึ้นเป็น step แน่นอนผมคิดว่ายุบนะเพราะว่าเขาเซตกันมาขนาดนี้แล้วอะถ้าไม่ยุบอะผมว่าปาฏิหาริย์ คือถ้าไม่ยุบ มันก็เป็นเรื่องดีนะมันจะทำให้ระบบพรรคการเมืองนี้เป็นไปได้แต่ในเมื่อวันนี้เขาไม่ถูกใจมาแต่แรกสัญญามาตั้งแต่ตอนเลือกนายกแล้วแล้วยิ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมมองเลยชนชั้นนำยังไงก็มองว่าพรรคเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาไม่พึงประสงค์ถ้ายิ่งเขาสามารถเอาออกจากวงการในพื้นที่ทางการเมืองได้ในกลุ่มที่อีลีทเดิมมองว่าเป็นอันตรายโอ้นั่นแหละฮะมันตามที่เขาต้องการ ชนะได้ยังไงล่ะฮะเขาต้องผนึกกำลังกันแน่นๆอย่างที่เห็นนี่แหละครับเราเคยเห็นภาพที่ต้องขออนุญาตเอ่ยนามเนาะอย่างพรรคเพื่อไทย แล้วก็พรรคร่วมอีกหลายๆพรรคเนี่ย ซึ่งเคยร่วมหัวจมท้ายกับคุณพิธาและก้าวไกลมาตลอดในวันที่คุณต้องการจะสกัดอำนาจเก่า แต่พอวันนี้การส่งไม้ต่อมันส่งไปยังเพื่อไทย เราก็เห็นได้ว่าแน่นอนเขาบอกเขาเรียกว่าอะไรนะการสลายขั้วอำนาจเดิมและนำไปสู่การจัดตั้งและเดินหน้าประเทศไทย แต่ถ้ามองเร็วๆครับมันคือการสานต่อระบอบเก่าที่เป็นรูปธรรมใช้การเลือกตั้งเป็นตัวชุบ นะผมไม่ปฏิเสธว่าที่มาของคุณเศรษฐาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มาโดยชอบธรรมแต่ถ้าเรามองจากเนื้อในแล้วเนี่ยหน้าตามันจะไม่มีความแตกต่าง แม้แต่คำว่านางแบกนายแบกต่างๆเนี่ย ผมให้คุณตัดสินกันเองละกันเป็นสิ่งที่เรามองด้วยตาเนื้อเราก็เห็นว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นถ้าถามว่าจะมีวิธีในการอะไรยังไงผมว่าเขาต้องผนึกพลังกันแน่นๆแล้วผมเชื่อสิ่งนี้ตลอดนะการเมืองไทยคือการประนีประนอมการประสานต่อให้คุณทะเลาะกันมาในอดีต10 กว่าปีแต่ถ้าวันนี้คุณสามารถลงตัวกันได้ทุกอย่างมันเดินไปได้หมดเลย และพร้อมจะสกัดผีตัวใหม่ที่เกิดขึ้นเรื่อยๆด้วยเชื่อเหอะยุบก้าวไกลเดี๋ยวมันก็จะมีอะไรมาต่อสมมติวันหนึ่งทำให้พรรคนี้เกิดสูญพันธุ์ไปจริงๆนะ มันก็จะมีอะไรใหม่ๆที่รัฐธรรมนูญหรือกติกาที่ชนชั้นนำเดิมและชนชั้นนำที่เข้ามาสู่เกมนี้คาดไม่ถึงอยู่เรื่อยๆผมมั่นใจว่าอย่างนั้นครับ ถอดแล้วผมก็คิดว่าเอางี้ถ้ามองว่าถอดไหมจริงๆเขาควรถอดตั้งแต่ยุคตอนพรรคพลังประชาชนแล้วนะฮะตอนคุณทักษิณไปตอนปี 49 แน่นอนว่ารัฐธรรมนูญถูกดีไซน์มาเพื่อเป็นบันได 4-5 ขั้นของตอนตั้งแต่ยุคคมช.แล้วอะ แต่คุณสมัครก็ยังได้เป็นนายก แล้วเขาก็ยังสามารถเป็นไปได้แล้วจริงๆแล้วไม่ต้องถึงก้าวไกลหรอกแค่เพื่อไทยตอนปี 62 ชนะเนี่ยมันก็ส่งสัญญาณแล้วว่ายังไงคุณก็สู้พลังของประชาชนไม่ได้แต่คุณเป็นคนร่างกติกาคุณเป็นคนกำกติกาไว้ในมือเนี่ย ยังไงคุณก็สามารถใช้สิ่งที่มีความชอบธรรมทางกฎหมายอำนาจที่คุณมีอยู่เนี่ยในการสกัดกลุ่มเดิมก็ได้ใช่ไหมเขาก็มีการพูดถึงว่าอันนี้ popular vote นู่นนี่นั่นโน่นและสุดท้ายการวางกลไกใน รัฐธรรมนูญ 60 ด้วยสวเนี่ยอันนี้คือยังไงครับไม่มีทางที่พลังของประชาชนจริงๆอ่ะ14 ล้านเสียงตรงนี้มันมีความหมายสำหรับประชาชนนะแต่มันกลับเป็นสิ่งที่เขามองว่าอ่ะ14 ล้านแล้วไงก็กูจะไม่เอาสักอย่างมันก็กลายมาเป็นการสู้กับ250 เสียงที่เกิดขึ้น อันนี้ผมว่ามันบทเรียนที่มันไม่ได้แปลกใหม่เลยจริงๆมันมียาวๆตั้งแต่หลังปี 49 ละ มองว่าอย่างนี้ ไม่แน่ใจผมตอบไม่ได้ผมว่ามันอาจจะไม่มีกระแสอลังการเหมือนตอนปี 62 63 นะเพราะตอนนั้นเนี่ยเอาตรงๆนะครับมันเป็น unity อ่ะเพราะทุกคนมีเป้าหมายคือคุณประยุทธ์อ่ะแต่ตอนนี้ผมเริ่มไม่แน่ใจละ ส่วนหนึ่งคือก็ต้องยอมรับว่านั่นคือ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นสายนางแบกใช่ไหมที่คุณก็จงรักภักดีกับมีความชื่นชมชื่นชอบในพรรคเพื่อไทย แต่วันนี้เนี่ย ด้อมส้ม กับแฟนคลับของเพื่อไทยมันก็เริ่มแตกกัน และปฏิเสธไม่ได้นะมองว่าเรื่องนี้ถึงแม้จะเป็นคนเป็นแยกส่วน แต่อย่าลืมว่าโดยพื้นฐาน สองคนเนี้ย สองกลุ่มเนี้ยเขาคือเนื้อเดียวกับการออกมาเคลื่อนขบวน ถึงจะบอกว่าเรามาเพื่อต้องการให้เปลี่ยนแปลงหรือการทำอะไรเงี้ยมันจะมีมวลชนจำนวนหนึ่งหายไป เพราะหนึ่งเขาไม่อิน สองเขารู้สึกว่าก็ไม่มีอะไรหรือบางที มันอาจจะเยอะก็ได้เราก็ไม่รู้แต่มันจะไม่คับคั่งผมคิดว่ามันจะไม่คับคั่งหรือไม่แน่นเหมือนที่เกิดขึ้น ปรากฏการณ์คุณพิธามันเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความหวือหวาตื่นเต้นสำหรับพวกเรามากแต่พอมันไม่เกิดขึ้นตอนนี้คดีก็เกิดใช่ไหมครับคำตัดสินก็เกิดขึ้นละหลายคนก็ไปใช้ชีวิตส่วนหนึ่งที่มาวันนั้นเนี่ยก็มาเพราะว่าเขาก็ต้องการให้บ้านเมืองเราเปลี่ยนแปลงแต่ก็ต้องยอมรับนะหลายๆคนไปเพราะแฟชั่นนะใช่ไหมฮะตอนนั้นเทรนด์มันมาแล้วต้องลงถนนต้องไปอะไรกันแต่ตอนนี้ผมว่า เราดูกันต่อไปดีกว่าก็หวังใจว่าจะไม่ยุบแต่ถ้ายุบผมก็ว่าซีนอาจจะเกิดนะแต่จะแน่นหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องดูว่ามวลชนเขาจะอินกันขนาดไหนดีกว่าครับ เอาตามลายลักษณ์อักษรแล้วกันนะครับเพื่อวินิจฉัยใช่ไหมอะไรก็แล้วแต่ที่เขาดูว่ามันเป็นสิ่งที่ขัดต่อกฎหมาย แต่ณเวลานี้ผมก็ไม่กล้าพูดเยอะนะเดี๋ยวโดนหาว่าหมิ่นอำนาจศาลนะมันก็อันตรายเนาะในนั้นก็ครูบาอาจารย์ผมก็หลายท่านเหมือนกัน ผมก็ถือว่าเป็นกลไกหนึ่งละกันที่รับรองอำนาจของระบอบการเมืองใดการเมืองหนึ่งโดยใช้เรื่องกฎหมายเป็นตัวในการ รันปฏิบัติการทางการเมืองละกันนะที่ชอบทำแห่งหนึ่งละกันผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับ safe สุดแล้วกัน <laughs> ครับผม